สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือลงทุนแมนนะครับ นี้จะเป็นชื่อตอนว่า ไม้ขีดไฟแสงสว่างที่มืดมนนะครับ มาเริ่มกันเลย ไม้ขีดไฟพญานาค น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของไม้ขีดไฟ แต่เด็กรุ่นลูกเราอาจจะไม่รู้จักคำว่าไม้ขีดไฟ เขาเกิดมาอย่างนี้นะครับ ไม้ขีดไฟถูกนำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกโดยบาทหลวง ในยุคของรัชกาลที่ 4 ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของสวีเดนหรือญี่ปุ่น จนกระทั่งถึงยุคของรัชกาลที่ 7 คนไทยจึงเริ่มมีโรงงานผลิตไม้ขีดไฟเป็นของตัวเอง เดิมทีบริษัทถูกก่อตั้งครั้งแรกในปี 2473 ในชื่อบริษัทสยามแม็กแฟคทอรี่จำกัด ผลิตธงไตรรงค์ตราพญานาค ภายหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทไม้ขีดไฟไทยจำกัดในปี 2483 จนกระทั่งปี 2525 บริษัทไม้ขีดไฟไทยได้เริ่มนำเข้าเครื่องจักรผลิตอัตโนมัติเข้ามาผลิตแทนคน และในปี 2515 ซึ่งเปลี่ยนชื่อจากบริษัทไม้ขีดไฟไทยจำกัด เป็นบริษัท GIF ไทยเมชจำกัด จนถึงปัจจุบันนะครับหน้าแรกนะครับ <coughs> ต่อไปหน้าที่ 2 นะครับ ปัจจุบัน ถือได้ว่าบริษัทไม่มีคู่แข่งโดยตรง เนื่องจากผู้ผลิตไม้ขีดไฟรายหลัก เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยก็คือบริษัทเนี่ยครับ บริษัทนี้ก็คือมีเจ้าเดียว ผูกขาดไปเลย <coughs> อย่างไรก็ตาม คู่แข่งที่สำคัญที่สุดของบริษัทนี้ ตอนนี้คงไม่ใช่ไม้ขีดไฟเจ้าอื่น แต่มันคือไฟแช็กนะครับ ในยุคที่ไฟแช็กเป็นอุปกรณ์ในการจุดไฟที่สะดวกพกพาง่ายมากกว่า ทำให้ไม้ขีดไฟไม่เป็นที่นิยมที่จะพกพาไว้ใช้งาน ซึ่งตลาดที่สำคัญของไม้ขีดไฟในประเทศไทยคือกลุ่มชาวพุทธที่ยังคงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่น ตามวัดวาอารามต่างๆ ในการประกอบพิธีทางศาสนา รองลงมาคือกลุ่มร้านอาหาร และในโรงแรมบางที่ ซึ่งกลุ่มหลังส่วนใหญ่เป็นการรับจ้างผลิตตามแบบที่ลูกค้าเสนอมาสรุปบรรทัดนี้ก็คือ เริ่ม ถึงแม้ไม้ขีดไฟเนี่ยจะผูกขาดบริษัทเดียวเลยในประเทศไทยแต่ก็โดน disrupt โดยไฟแช็กเข้ามานะครับ จึงได้ผลิตโดยการแบบ ลูกค้าได้สั่งผลิต ตามแบบ คือ ผลิตตามที่ลูกค้าจ้างนะครับที่ลูกค้าเสนอมา อ่ะต่อมา <coughs> บรรทัดต่อไป <coughs> ต่อจากนี้บริษัทยังพยายามขยายช่องทางจัดจำหน่ายร่วมกับ Modern Trade ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันไม้ขีดไฟเจ้านี้สามารถหา ซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป เซเว่นอีเลฟเว่น แมคโคร โลตัส บิ๊กซี เป็นต้น แต่นั่นก็เป็นดาบสองคม เนื่องจากบริษัทมีช่องทาง จัดจำหน่ายมากขึ้น บริษัทก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยเช่นกัน เริ่มแล้ว เริ่มมีค่าใช้จ่ายแล้ว แล้วบริษัท ไม้ขีดไฟนี้ ทำรายได้ เท่าไหร่ มาดูรายได้กัน ปี 2555 รายได้รวม 74 ล้านบาท เป็นกำไร 5.5 ล้าน ปี 2556 รายได้รวม 62 ล้านบาท ขาดทุน 7.7 ล้านบาท ปี 2557 รายได้รวม 56 ล้านบาท ขาดทุน 1 แสนล้านบาท และปี 2558 รายได้รวม 52 ล้านบาท ขาดทุน 9 แสนบาท ข้อมูลนี้จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ จะเห็นได้ว่า นอกจากรายได้ที่ลดลงทุกปี แล้วยังบริษัท ยังมีปัญหาการขาดทุนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ ปัจจัยหลักๆนั้นคาดว่าเกิดมาจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น พูดให้เห็นภาพง่ายๆคือ ทุกๆรายได้ 100 บาทของบริษัท จะต้องหมดไปกับต้นทุนการผลิตประมาณ 75 บาท และเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆประมาณ 23 บาทเลยทีเดียว จะให้บริษัทขึ้นราคาสินค้าก็คง ขึ้นไม่ได้มาก แม้ว่าบริษัทจะผูกขาดตลาดไม้ขีดไฟในประเทศก็ตาม เพราะว่า ถ้าจะให้ไม้ขีดไฟขายแพงกว่าไฟแช็กก็คงไม่มีใครซื้อ เรามา คิดว่าไงกันนะครับ สรุปในความคิดของผมก็คือ <coughs> ไม้ขีดไฟเนี่ย กำลังจะโดน disrupt โดยไฟแช็ก ครับจะเข้าไฟแช็กเข้ามา disrupt แล้ว มองให้เห็นก็คือมองส่งผลให้เห็นอะไร ก็คือ ทุกธุรกิจ เนี่ยมีการ โดน disrupt กันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ เช่น แต่ก่อนเรามีวิดีโอ ซีดีเทปอะไรเงี้ย โอ้ยเป็นที่เฟื่องฟูมากเลย ซีดีวิดีโอเดี๋ยวนี้ก็โดน disrupt โดย เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว ก็โดน disrupt โดย เปลี่ยนมาเป็นแฟลชไดรฟ์แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น เว็บไซต์ต่างๆแทนนะครับ <coughs> จะเห็นได้ว่าถ้าเรา ทำธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องมองอนาคตเราด้วยว่า จะโดนธุรกิจ product ของเราอ่ะเราต้องมีการพัฒนาตลอดเวลา จะโดน disrupt หรือไม่ ถ้าโดน disrupt เราก็คิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อให้ธุรกิจของเรายังคงอยู่นะครับ ไม่งั้น ก็จะ ขาดทุน ไปทุกปีทุกปีนะอาจจะเจ๊งได้นะธุรกิจเรา มองภาพง่ายๆนะครับ ก็ วันนี้ก็มี ตอนนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยว มาเล่าตอนอื่นๆให้ฟังนะครับ แล้วผม จากการอ่านหนังสือ นะครับ